กรุงเทพมหานครเนื้อหอม Lamborghini ซุปเปอร์คาร์ชื่อก้องโลกจากอิตาลี เลือกใช้เป็นสถานที่โปรโมท Temerario และเพจต่างชาติโพสต์เรียกแขก วันที่แย่ที่สุดในประเทศไทยก็ยังดีกว่าวันดีๆในที่อื่นๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและชาวต่างชาติอื่นๆจะมีความคิดเห็นอย่างไร
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BangkokTube Akira อีกครั้งนะครับ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องราวและความคิดเห็นใจฟูจากชาวต่างชาติมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ มี 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือ Lamborghini นะครับซุปเปอร์คาร์ชื่อก้องโลกจากอิตาลีนะครับ ก็นะครับได้มาใช้กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับในการโปรโมทรถยนต์รุ่น Lamborghini นะครับ Temerario นะครับใน Instagram นะครับช่องทางหลักของ Lamborghini นะครับย้ำนะครับว่าเป็น Lamborghini ที่เป็นแบรนด์อิตาลีไม่ใช่ Lamborghini เพจประเทศไทยนะครับเป็นเพจสากลนะครับที่ซึ่งมีคนทั้งโลกติดตามอยู่เกือบ 40 ล้านคนนะครับ โดยก็ได้มาโปรโมทรถยนต์รุ่นนี้นะครับ Temerario นะครับซึ่งก็เป็นภาพรถยนต์นะครับเป็น background ในวัดในกรุงเทพนะครับแล้วก็มีนกพิราบบินผ่านกล้องนะครับพร้อมให้แคปชั่นไว้อย่างน่าสนใจสะท้อนความเป็นรถและความเป็นกรุงเทพมหานครได้อย่างน่าประทับใจนะครับ บอกว่า Lamborghini นะครับ Temerario ผงาดกลางกรุงเทพมหานครซุปเปอร์คาร์ระดับตำนาน
ฟูโอริคัส
คันนี้พุ่งทะยานสู่ใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทยดำดิ่งสู่เสน่ห์ความขัดแย้งแต่กลมกลืนและมีชีวิตชีวา ระหว่างรากเหง้าทางวัฒนธรรมอันลึกซึ้งกับความล้ำสมัยอันโดดเด่นเร้าใจนะครับ การได้พบกันแบบไม่คาดฝันในมหานครแห่งนี้ จะเผยตัวตนทุกแง่มุมออกมาอย่างหมดจดครับ การที่เมืองไหนจะได้ไปปรากฏบนสื่อหลักช่องทางหลักของแบรนด์ระดับโลกแบบนี้นะครับ เมืองนั้นก็ต้องมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจมีชื่อเสียงนะครับ ที่จะสะท้อนตัวตน character ของรถยนต์นะครับ character ของรถยนต์กับรถซุปเปอร์คาร์กับของเมืองก็ไปในทางเดียวกันนะครับอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจครับ ก็ได้โปรโมทการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ อีกข่าวต่อมาครับจากเพจ I Love Thailand นะครับเพจที่ซึ่งมีชาวต่างชาติติดตามมากกว่า 100,000 คนแอดมินเข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าของเพจเป็นชาวต่างชาตินะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ในเพจนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับเขาก็ได้โพสต์ภาพหนึ่งนะครับแอดมินโพสต์ภาพที่เกาะช้างนะครับ แล้วเขาก็ให้แคปชั่นเอาไว้ว่า วันที่แย่ที่สุดในประเทศไทย มันก็ยังดีกว่าวันที่ดีในที่อื่นๆนะฟังแล้วมันก็ดูเว่อร์ๆนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ซึ่งความเวอร์นี้ครับมันทำให้มีการเข้ามา reaction กดไลค์กดหัวใจมากกว่า 6,000 ครั้ง ความคิดเห็นเกือบ 400 ความคิดเห็นที่สำคัญโดนแชร์ไปมากกว่า 500 ครั้งนะครับ การที่คนคนหนึ่งนะครับจะแชร์อะไรเนี่ยก็ต้องซื้อคอนเทนต์นั้นแล้วเขาก็ต้องเชื่อใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าไปแชร์อะไรก็ได้อะไรเงี้ยถือว่าคอนเทนต์นี้ก็ประสบความสำเร็จดึงความสนใจได้นะครับ ในส่วนของคอมเมนต์ก็ ก็มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ตามที่บอกมันก็ออกจะเวอร์ไปหน่อยนะครับ กับประโยคที่ว่าวันที่แย่ที่สุดในประเทศไทยก็ยังดีกว่าวันที่ดีของที่อื่นๆนะครับ แต่คอนเซปต์ของช่องเราก็คือคอนเทนต์ใจฟูก็เลยจะนำมาฝากเฉพาะคอมเมนต์ที่ใจฟูนะครับ ก่อนจะไปรับฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติเพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์เชิงบวกต่อประเทศไทยแบบนี้ได้โดยเข้าไปช้อปปิ้งที่ Akira Store จิ้มไปที่product หนึ่งอย่างใต้คลิป จากนั้นจะลิงก์ไปที่ Shopee เพื่อนๆสามารถช็อปสินค้าที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันได้เลย แต่หากอยากดูแลสุขภาพต้อง Centrum Active นะครับที่รวบรวมทุกวิตามิน และแร่ธาตุจำเป็นที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันตั้งแต่ A ถึง Zinc นะครับ ทุกอย่างครบจบในขวดเดียว 200 กว่าบาทราคาขึ้นขึ้นลงลงตามโปรนะครับ รับทานได้ 1 เดือน คุ้มยิ่งกว่าแฟลตปลาทองสำหรับการลงทุนในสุขภาพ ขอบคุณครับ
ต่างชาติท่านแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า แต่ผมไม่เคยมีวันที่แย่ในประเทศไทยเลย ท่านต่อมาบอกว่า ไม่มีวันไหนที่แย่เมื่อคุณอยู่ในประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า สถานการณ์ในประเทศไทยอาจเลวร้ายได้ หากคุณไม่ระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็มาบอกให้ว่าระวังตัวก็ดี ท่านต่อมาบอกว่า ฤดูมรสุมในเดือนกันยายนยังดีกว่าในที่อื่นๆนะครับท่านต่อมาบอกว่าใช่เลยฉันเห็นด้วยฉันมาจากฟิลิปปินส์แต่ฉันชอบประเทศไทย รักคุณนะประเทศไทย อาหารราคาไม่แพงและหากินได้ง่าย ท่านต่อมาบอกว่า นั่นคือคำสรรเสริญแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่ชอบพูดซ้ำๆแต่ความเป็นจริงมักจะสมดุลกว่านั้น ท่านต่อมาบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากท่านต่อมาบอกว่าฉันกำลังจะไปที่นั่นครั้งแรกในเดือนธันวาคมนี้อดทนรอไม่ไหวแล้ว ท่านต่อมาบอกว่าจริงด้วยอย่างน้อยมันก็สำหรับฉัน ท่านต่อมาบอกว่า ฉันชอบประเทศไทย ฉันเคยไปอยู่ที่นั่นปีหนึ่งที่ปราจีนบุรี ท่านต่อมาบอกว่าที่อื่นก็อาจจะดีเช่นกัน แต่โดยรวมแล้วคำพูดนี้ก็เป็นเรื่องจริงท่านต่อมาบอกว่าเกาะช้างคือที่ที่เราไปเยือนตลอด 13 ปีที่ผ่านมา เราชอบที่นี่มาก เจอกันอีกครั้งเร็วๆนี้นะครับ 13 ปีนี้ไปแต่เกาะช้างน่าจะตกหลุมรักเกาะนี้จริงๆ นักท่องเที่ยวยังแบบว่า ไม่พลุกพล่านมากเท่าแบบพวกสมุยภูเก็ตอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ธรรมชาติมีน้ำตกมีช้างนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามาแท็กเพื่อนนะครับ บอกว่าเป็นคุณคุณก็ต้องพูดแบบนี้สินะ <laughs> เพื่อนคนนี้อาจจะชอบมาสิงสถิตอยู่ประเทศไทยไม่ไปไหนมาไหนก็เลยมาแซวกันนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าแค่มีเงินทุกวันก็เป็นวันที่ดี ท่านต่อมาบอกว่านั่นคือเหตุผลที่ฉันไม่อยากกลับบ้าน ท่านต่อมาที่สุดก็บอกว่าวันที่แย่ที่สุดในประเทศไทยคือวันที่คุณต้องจากประเทศไทยไป ท่านต่อมาบอกว่า แม้อากาศจะไม่ดี แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นดีๆมากมายซ่อนอยู่ อาจจะพูดถึงสภาพอากาศกรุงเทพช่วงฤดู PM 2.5 นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าวันที่แย่ที่สุดในประเทศไทยคือวันที่คุณต้องเดินทางกลับประเทศตัวเอง ท่านต่อมาบอกว่า หากเป็นคนไร้บ้าน ผมยังอยากเป็นคนไร้บ้านในเมืองไทยมากกว่าในสหรัฐอเมริกา ในเมืองไทยจะมีคนคอยช่วยเหลือเสมอ พวกเขาไม่ให้แม้กระทั่งสุนัขจรจัดต้องอดตาย อันนี้ต้องพูดถึงหมาหน้าเซเว่นที่ตัวอ้วนพีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าถูกต้องแล้วทุกวันในประเทศไทยดีกว่าทุกวันในออสเตรเลีย ท่านต่อมาบอกว่าฉันอยู่ที่ประเทศไทยเป็นเวลา 5 สัปดาห์ ฉันชอบที่นี่มาก มันให้ความรู้สึกมีชีวิตชีวานะครับเห็นไหมครับ สะท้อนตัวรถ Lamborghini Temerario ได้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านต่อมาบอกว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ย่อมมีวันที่ดีและแย่ มันขึ้นอยู่กับภายในของตัวเรานะครับ ท่านต่อมาบอกว่าฉันรู้สึกแย่มากในช่วง 2 วันสุดท้ายของการพักร้อนในประเทศไทย เพราะฉันไม่อยากจากที่นี่ไป ฉันต้องการกลับมาที่นี่ทุกปี เป็นเวลาปีละ 1 เดือนนะครับ ก็คือระยะเวลาการมาแต่ละครั้งอยู่ 1 เดือน ฉันชอบชายหาดภูเขาและอาหารไทยก็อร่อยที่สุดเลย ท่านต่อมาบอกว่าฉันกำลังวางแผนไปเที่ยวเมืองไทยเร็วๆนี้ ท่านต่อมานะครับบอกว่าทุกคนเคยติดคุกในเมืองไทยไหม ผมคิดว่ามันไม่ใช่วันที่ดีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คนดีที่ไหนเขาจะไปติดคุกครับ มีแต่คนแย่ทำตัวไม่ดีนะครับ ถึงไปติดคุก จะอยู่ที่ไหนก็แย่หมดแล้วครับ ถ้าตัวเองแย่นะครับ ท่านต่อมาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยจะเลวร้ายแค่ไหน ประเทศไทยก็อาจจะกลายเป็นเมืองที่น่าเกลียดอย่างรวดเร็วขึ้นมาได้ เป็นที่ที่คุณควรรู้จักมารยาทและมีไหวพริบ สิ่งที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับประเทศไทยคือความรู้สึกที่เป็นมิตรและรู้สึกปลอดภัยนะครับ ท่านนี้ก็คงเข้ามาเตือนนะครับ บอกว่า คนไทยเนี่ยเป็นมิตร friendly เป็นกันเองนะครับ อยู่เมืองไทยปลอดภัย คนมาที่ไทยก็เลยคิดว่าจะทำอะไรก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับ พอคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ พอไปทำเรื่องไม่ดีก็จะโดนคนไทยนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ารอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปที่นั่น ท่านต่อมาบอกว่าเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง ท่านต่อมาบอกว่าเคยไปที่นั่น 5 ครั้ง ไม่เคยไปเที่ยวทะเลเลย แต่ตอนนี้แต่งงานกับภรรยาชาวไทยมา 15 ปี ทุกอย่างดีหมด ท่านต่อมาบอกว่าแน่นอน 100% ขนาดผมอาหารเป็นพิษอยู่ที่นั่นและป่วยอยู่หลายวัน ผมก็ยังบอกกับตัวเองว่าผมมีความสุขมากกับการป่วยอยู่ที่เมืองไทยมากกว่าที่ออสเตรเลีย ท่านต่อมาบอกว่ามันให้ความรู้สึกยอดเยี่ยมเสมอที่ได้อยู่ในประเทศไทย ท่านต่อมาบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 13 ปี ไม่มีสักวันที่เป็นวันที่แย่เลย
ครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวและความคิดเห็นจากชาวต่างชาตินะครับ ที่แอดมินนำมาแชร์ให้ทุกคนฟังต่อประเด็นว่าวันแย่ของประเทศไทย แต่ก็ยังดีกว่าวันที่ดีในประเทศอื่นๆนะครับเพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นว่าอย่างไร อย่าลืมเปิดคอมเมนต์ใต้คลิปแลกเปลี่ยนพูดคุยสนทนาในเชิงสร้างสรรค์กันได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่แอดมินนำมาเสนอในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อไป และเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆต่อไปในอนาคต จากช่อง BangkokTube Akira ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังอยู่ต่อขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Akira Store ครับช่วงที่เราจะต้องมาขอบคุณร่างกายของเราโดยการนำสิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายหลังจากการทำงานหนักทั้งวันนะครับแอดมินก็มีตัวช่วยเป็นประจำคือวิตามิน Mivolis วิตามินเม็ดฟูคุณภาพสูงนำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็หลายวันที่ผ่านมาแอดมินก็ ใช้เป็นตัว B12 นะครับบำรุงสมองและประสาทนะครับเนื่องจากต้องจำเยอะ แล้วก็มีตัววิตามินซีนะครับช่วยเรื่องผิวพรรณและส่งเสริมการทำงานของอวัยวะและเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับ วันนี้อยากจะเสริมธาตุเหล็กนะครับ ซึ่งธาตุเหล็กเป็นการ featuring กับวิตามินซีและธาตุเหล็กก็คือช่วยป้องกันการอ่อนแรงของร่างกายนะครับ แล้วก็ป้องกันภาวะโลหิตจาง และยังช่วยเรื่องให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยครับ วันนี้ก็เลยจะเสริมธาตุเหล็กให้กับร่างกายของเราหน่อยนะครับ1หลอดนะครับ บรรจุ 20 แท็บเล็ตนะครับ ราคาอยู่ที่แค่ 50 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสั่ง 3 หลอดตกอยู่ที่ 150 นะครับ 150 ก็จะได้ 60 แท็บเล็ต ก็จะรับทานได้ 2 เดือนนะครับ ถือว่าคุ้มค่าต่อร่างกายของเรานะครับ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย ยิ่งถ้าอายุไม่น้อยแล้วเซลล์และอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายมันจะทำงานได้ไม่ปกตินะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆเนี่ยรับประทานผักผลไม้หรืออาหารที่มีวิตามินเนี่ยไม่ถึงไม่เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายในแต่ละวันร่างกายของเราก็จะอ่อนแรงก็ไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ดังนั้นเราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมวิตามินให้กับร่างกายเป็นประจำทุกวันนะครับ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการแค่ธาตุเหล็ก B12 หรือว่าวิตามิน C อย่างเดียวในแต่ละวันนะครับร่างกายต้องการตั้งแต่ A to Zinc ตั้งแต่วิตามิน A ถึงวิตามิน Z นะครับ ซึ่งวันนี้แอดมินก็ทานควบคู่ไปกับเซนทรัม A2 Zinc นะครับ เป็นวิตามินและแร่ธาตุรวมเป็น product ของประเทศไทยนะครับ ก็จะทานควบคู่กันไปกับ product ของเยอรมันนะครับ อันนี้สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า 50 นะครับ แต่ถ้าอายุ 50 ขึ้นไปก็ต้องทานเป็นตัวเซนทรัมซิลเวอร์ 50 พัทนะครับ เพราะว่าปริมาณวิตามินและแร่ธาตุแต่ละวัยเนี่ยเขาต้องการไม่เท่ากันนะครับ มันจึงมีสูตร 50 พัทสำหรับ ปริมาณแร่ธาตุและวิตามินที่เหมาะสมสำหรับในช่วงวัยนะครับ นี่แหละครับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของแอดมินนะครับหลังจากการทำงานหนักมาทั้งวันนะครับ ต้องขอบคุณร่างกายและตอบแทนครับ วิตามินเม็ดฟูจากเยอรมันสีสวยนะครับ รับประทานง่ายก็พร้อมแล้วนะครับ ดื่มง่ายรสชาติอร่อยนะครับ ไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปนะครับ ทานแล้วก็คือดี รู้เลยว่าดีนะครับ อย่างแรกที่ได้เลยก็คือความสดชื่นนะครับ ก็จะมารับประทานร่วมกันกับ A2 Zinc นี่นะครับ 1 กระปุก มี 30 เม็ดราคาอยู่ที่ 249 บาทเท่านั้นนะครับ สามารถกดถุงช้อปปิ้งได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทานหมดแล้วก็รู้สึกดีขึ้นมาเลยครับ ก็ร่างกายก็ได้รับสารอาหารได้รับวิตามินนะครับ เป็นการตอบแทนร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเราจะได้สุขภาพดีมีความสุขอยู่กับเราไปนานๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงช่วง Akira Store ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ